เรื่องแค่เขตลิขิต ตอนที่ 14 ตอนนี้ผมรู้สึกว่าลำไส้ผมสลับไปอยู่กับตับอ่อน หรือไม่ก็กระเพาะอาหารย้ายไปอยู่แทนที่ไตแน่ๆ อาการอาเจียนไม่หยุดที่เกิดขึ้นเพราะว่าเส้นทางที่เข้ามาที่พักเป็นถนนลูกรัง และใช้ความเร็วได้เพียง 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้รถโยกจนท้องไส้ปั่นป่วน อีกอย่างนี่ก็เช้าเกินไปเพราะผมยังไม่ได้ทานข้าวเลยคลื่นไส้ได้ง่ายกว่าปกติ เป็นไงดีขึ้นไหม ผมพยักหน้าช้าๆยื่นมือไปรับขวดน้ำจากเขตมาดื่มไม่มีแรงแม้แต่จะลุกเดินจนมันต้องช่วยประคอง อีกไกลไหมวะมึง เลี้ยวข้างหน้าก็ถึงแล้ว หรอ ผมโดนมันหลอกมาไม่ต่ำกว่า3รอบคำว่าถึงแล้วของมันนี่ผ่านมา3กิโลเมตรก็ยังไม่เห็นวี่แววที่พักที่ทางคณะของมันจองเอาไว้ อันนี้ของจริงไม่เชื่อดู GPS ดิ เอองั้นก็ไปต่อเถอะกูหิวข้าวจะตายอยู่แล้ว ไหวแน่นะ ถ้ากูไม่ได้กินข้าวตอนนี้นี่แหละที่จะไม่ไหวอ่ะ พอพวกเรามาถึงที่พัก ก็ปรากฏว่าพวกที่มาร่วมค่ายยังไม่มาเขตมันเลยพาผมไปหาอะไรกินก่อนซึ่งนั่นก็ถูกต้องแล้วถ้าต้องทนหิวอีก10นาทีผมคงต้องปวดท้องจนต้องวิ่งหาโรงพยาบาล บริเวณที่พักอยู่ติดกับน้ำตกมีที่ให้จับจองเพื่อกางเต็นท์นอนค้างคืน และยังมีลานกว้างสำหรับคนที่มาเป็นหมู่คณะซึ่งจุดนี้ถูกเชือกล้อมและเขียนชื่อมหาวิทยาลัยติดเอาไว้ นั่นหมายถึงว่าเป็นพื้นที่ที่จองนั่นเอง ผมเลือกกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพราะถ้าได้อะไรร้อนๆลงท้องน่าจะดีกว่ากินข้าวเข้าไป เราเลือกที่นั่งกินบนโขดหินริมลำธาร บรรยากาศโคตรจะดีเสียงน้ำไหลกับกลิ่นหอมอ่อนๆจากธรรมชาติ นานแค่ไหนแล้วที่ผมไม่เคยมาที่แบบนี้ จำได้ว่าล่าสุดคงตั้งแต่ประถมที่พ่อกับแม่พามา เพราะโตขึ้นมาแล้วส่วนใหญ่จะไปทะเลซะมากกว่า หายเมารถยัง หายแล้ว อยากกินอะไรอีกไหม ตอนนี้ยังอ่ะกินแค่นี้ก่อนเดี๋ยวอ้วกแตกอีก ผมบอกพร้อมทำหน้าแขยง บอกตรงๆถ้าเลือกได้คืออยากเดินเท้าในขากลับมากกว่า พอท้องอิ่มแล้วก็รู้สึกดีขึ้นเยอะ ผมกับเขตนั่งเล่นอยู่บนโขดหินตอนนี้เพิ่งจะ 7 โมงเช้าอากาศยังเย็นเกินกว่าที่จะลงไปเล่นน้ำแต่ถ้าแดดออกผมไม่พลาดแน่ น้ำในลำธารใสน่าเล่นสุดๆเรานอนริมลำธารเลยไม่ได้หรอ ที่จริงพี่ๆเขาจัดเต็นท์ไว้ให้กูอะแต่ถ้ามึงอยากนอนแถวนี้งั้นเราไปเช่าอีกเต็นท์ดีไหม ได้หรอมึงต้องทำกิจกรรมหรือเปล่า ไม่ซีเรียสนะ ตรงนั้นก็ให้รุ่นพี่คนอื่นๆกับน้องๆนอนไป คนหล่อๆอย่างกูอ่ะ มาแค่ให้เป็นหน้าเป็นตาให้คณะเท่านั้นแหละ มันว่าพลางยักคิ้วหลิ่วตาใส่ผมอย่างคนหลงตัวเอง หล่อสัตว์ แล้วหล่อไหมล่ะ เออ หล่อก็หล่อ งั้นลองเดินไปหาที่ว่างสำหรับกางเต็นท์กัน ในที่สุดเราก็ได้พื้นที่กางเต็นท์นอน และเจ้าของพื้นที่ก็เอาเต็นท์ที่เราขอเช่ามาให้ ตรงนี้อยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ ไกลจากลานกางเต็นท์ที่ทำกิจกรรมพอสมควร ไม่รู้ว่าตอนกลางคืนบรรยากาศจะเป็นไงบ้าง แต่คงไม่ได้น่ากลัวมากเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะ พื้นที่ริมลำธารถูกจับจองจนเกือบเต็ม เราสองคนช่วยกันกางเต็นท์จนเสร็จ หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงรถสองแถวรับจ้างวิ่งเข้ามาหลายคัน เขตบอกว่าเป็นรถต่อช่วงที่เช่าไว้ขนนักศึกษาเข้ามา เพราะรถทัวร์เข้าไม่ได้ ต้องจอดเอาไว้ตั้งแต่ต้นทาง มึงไปกับกูหรือเปล่า กูอยากนอนพักว่ะ สายๆเดี๋ยวเดินไปหาได้ไหม โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยมีสัญญาณซะด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวกูเดินกลับมารับ สัก10 โมงโอเคปะ งั้นเข้าไปนอนในเต็นท์ไป ถ้าหิวก็แกะขนมกินไปพลางๆก่อน รู้แล้วน่า มึงรีบไปเหอะ มันน่ะเป็นห่วงผมมากเกินไป ดูแลดีจนผมกลัวว่าตัวเองจะเป็นง่อยเขาสักวัน ช่วงนี้จะหยิบจะจับอะไรก็มีมันคอยบริการให้ตลอด ถามว่าดีไหมมันก็ดีมากนะสิ ทำตัวเป็นคุณหนูตุลเหมือนอยู่บ้านได้เลย ผมเผลอหลับไปเพราะความเพลียจากการเดินทาง ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ได้ยินเสียงคนคุยกันดังรอบตัวไปหมด เปิดเต็นท์ออกมาก็พบว่าในลำธารเต็มไปด้วยคนที่มาเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน และหลายคนผมก็คุ้นหน้าคุ้นตาเพราะเป็นเด็กปีหนึ่งของมหาวิทยาลัย เป็นรุ่นน้องในคณะของเขตมัน อ้าว ตื่นแล้วเหรอ เขตเดินมาพร้อมกับแก้วกาแฟที่เตรียมมาให้ผม รู้ใจอะไรขนาดนั้น กูจะมาปลุกพอดี รุ่นพี่ปล่อยให้น้องๆพักผ่อนตามอัธยาศัย เด็กๆก็เลยพากันลงเล่นน้ำกันหมด เสียงดังชิบหาย เออ นานๆทีมันจะได้สนุก แล้วมึงไม่เล่นเหรอ เล่นดิ นี่มาเปลี่ยนกางเกง มึงเล่นด้วยกันปะ <laughs> ไม่พลาด <laughs> ผมตอบอย่างอารมณ์ดี ปล่อยให้เขตไปเปลี่ยนกางเกงขาสั้น แล้วมันก็ดันไม่ยอมใส่เสื้อ อวดเนื้อขาวๆจนสาวๆมองตามตาเป็นมัน เดี๋ยวมึงเจอกู เขตลงน้ำไปก่อน แล้วมันก็เล่นอยู่แค่ที่หน้าเต็นท์ ส่วนผมขอกินกาแฟให้คลายง่วงอีกสักหน่อยแล้วจะตามลงไป น้ำเย็นชื่นใจชิบหาย ลงมาได้แล้ว เออ พอเห็นว่าได้เวลาอันสมควร ผมก็ลุกขึ้นถอดเสื้อโชว์อวดกล้ามนักกีฬาว่ายน้ำบ้าง เขตลิขิตก็เขตลิขิตเถอะ เจอตุลเตมินแย่งซีนหน่อยเป็นไง สาวๆกรี๊ดกราดกันใหญ่ เขตมองผมตาขวาง แต่ผมแกล้งทำเป็นไม่สนใจมัน ค่อยๆเดินลงน้ำด้วยท่วงท่านายแบบ ถอดเสื้อทำไม เอ้า เล่นน้ำก็ต้องถอดดิ มึงยังถอดเลย หวงเหรอ เออ หวงชิบหาย ไอสัตว์ ไม่ต้องตอบตรงขนาดนี้ก็ได้ไหม ผมรู้สึกหน้าร้อนจนต้องมุดหัวลงไปในน้ำแก้เขิน รีบเล่น รีบขึ้น เดี๋ยวไม่สบาย อะไรวะ กูเพิ่งลง บอกให้รีบก็รีบดิ ไว้ค่อยเล่นใหม่ อะไรของมึงเนี่ย ผมตั้งท่าจะโวยวาย แต่โดนเขตลากขึ้นไปบริเวณที่น้ำเชี่ยว แล้วก็พาปล่อยตัวลอยลงไปเรื่อยๆ โคตรสนุกเลย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เขต เมื่อกี้ไม่ใช่คนนี้นี่หว่า เสียงแซวจากรุ่นพี่ดังขึ้นตอนที่เรากำลังเล่นน้ำกันอยู่บริเวณที่มีคนค่อนข้างเยอะ มั่วแล้วพี่ มีคนเดียวเนี่ย เอ๊ะ เหมือนจะตัวเล็กกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ ใช่ป่ะพวกมึง นั่นน่ะสงสัยแค่ข่าวลือซะละมั้ง สงสัยคนนี้จะเป็นตัวจริง เลิกพูดได้แล้ว ไปหลีสาวที่ไหนก็ไป เขตสาดน้ำใส่พวกรุ่นพี่ที่ยืนแซวอยู่ คนเมื่อกี้ที่พี่มันว่า ใครวะ มึงก็ไปฟังพี่มัน มันแซวเล่น ถ้าแซวเล่นจริงก็แล้วไป แต่ผมรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ เล่นน้ำกันต่อได้สักพัก ผมก็รู้สึกว่าเราเริ่มไหลกันมาไกลเกินไป ก็เลยชวนเขตกลับขึ้นไปที่จุดกลางเต็นท์ เราเดินสวนกระแสน้ำขึ้นไปบ้าง ปีนโขดหินบ้าง กว่าจะถึงจุดที่กางเต็นท์เอาไว้ก็เล่นเอาเหนื่อย กูจะต้องไปทำกิจกรรมแล้ว มึงจะไปด้วยหรือจะนอนรอที่เต็นท์ กูจะเล่นน้ำต่อ เล่นอะไรของมึง พอแล้วเดี๋ยวก็ไม่สบาย เวอร์เหอะ กูเป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะ มันไม่เหมือนกัน น้ำที่นี่มันเย็นกว่า เดี๋ยวค่อยลงมาเล่นใหม่ ขึ้นไปก่อน ไม่เอา กูจะเล่น ตุล ทำไมเดี๋ยวนี้มันชอบเรียกผมเสียงแข็งนักนะ ผมไม่ชอบเลย คุยกันดีๆก็ได้ ก็รู้ว่าผมเอาแต่ใจ แต่ก็ไม่อยากให้มันดุนี่นา ผมถูกลากไปใต้โคนต้นไม้ใหญ่ ที่โคนมันฝังอยู่ในน้ำเกือบเมตร อายุคงหลายสิบปีเลยทีเดียว ตรงนี้เป็นจุดลับตาคน แล้วผมก็ไม่คิดว่าจะโดนจู่โจมแบบนี้ เขต ริมฝีปากเย็นเฉียบกดทับมาบนปากของผม ก่อนที่เขตจะแทรกเรียวลิ้นร้อนผ่าวตามมา ความอบอุ่นที่แผ่ซ่านทำให้ร่างกายเหมือนหายหนาวสั่น สมองผมขาวโพลนลืมไปแม้กระทั่งว่าตอนนี้แช่อยู่ในน้ำเย็นๆ ถ้ายังอยากเล่นต่อก็ขึ้นไปใส่เสื้อ จะบ้าเหรอ กูลงมาตั้งนานจะขึ้นไปใส่ทำไม งงมันเหมือนกันนะ จะทำให้เสื้อเปียกเพิ่มไปเพื่ออะไร กูหวง แก้ผ้าให้คนอื่นดูอยู่ได้ ทีมึงล่ะ มึงยังถอดเลย ก็กู มึงทำไม กวนตีน ไม่ต้องเล่นแล้ว ขึ้นทั้งคู่เนี่ยแหละ กูกลับมาค่อยเล่น ไม่ ทำไมต้องดื้อด้วยวะ กูยิ่งต้องรีบไปอยู่ ก็แค่แกล้งดื้อไปอย่างนั้นแหละ ไม่อยากให้มันไปเร็วๆ รีบก็ไปดิ กูก็เล่นของกูอยู่ตรงนี้ ไม่เห็นจะเป็นไรเลย คนมันเยอะไหมล่ะ แล้วคนเยอะไม่ดีตรงไหน ตุล มึงก็รู้ว่ากูหมายถึงอะไร เขตไล่มองตั้งแต่บริเวณต้นคอจนต่ำลงเรื่อยๆ ผมหน้าร้อนเหมือนโดนกระทำ มวนท้องขึ้นมาดื้อๆ ทั้งๆที่มันแค่มองเฉยๆ บ้าชิบหาย หน้าตอนนี้ผมคงแดงมากแน่ ไปได้แล้ว จะขึ้นไปใส่เสื้อดีๆไหม เขต มึงเกินไปละ ไอ้เหี้ยเขต ปากหนากดเม้มบริเวณไหปลาร้าที่ผมไม่ทันตั้งตัว มันเจ็บแปลบอยู่ชั่วครู่แล้วมันก็ย้ายไปกัดอีกข้าง เขต พอ ความรุนแรงเปลี่ยนเป็นความนุ่มนวลจนร่างกายผมอ่อนเปลี้ย เขตลิขิตมันจะเกินต้านทานมากเกินไปแล้ว ลมปากอุ่นๆเคลื่อนผ่านไปมาบริเวณหน้าอกอย่างช้าๆ บางจังหวะก็หยุดเคลื่อนไหวแล้วกดเม้มลงไปให้เจ็บจี๊ด ก่อนที่ผมจะได้ยินเสียงถอนหายใจแรงๆพร้อมกับใบหน้าหล่อที่เงยขึ้นมาสบตา ขี้อ่อย อ่อยเหี้ยแล แล้วทำไมผมต้องเสียงสั่นด้วยเนี่ย แล้วคลางทำไม เขต <laughs> แล้วทำเหี้ยอะไรเนี่ย เป็นรอยไปหมด จะขึ้นไปใส่เสื้อได้หรือยัง มึงแม่ง กูไม่เล่นแล้ว ดี เออ รอบนี้มึงชนะ ฝากไว้ก่อนเถอะ ผมไม่ได้ตามเขตไปทำกิจกรรมด้วย เพราะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนอก ก็เลยเช่าแคร่ไม้ไผ่มานอนเล่นอยู่หน้าเต็นท์ โทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณ เลยทำได้แค่นอนมองนกมองผีเสื้อบินไปเรื่อยๆ เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน รู้สึกได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติเต็มที่ดี ตุล เอ้า กิจกรรมเสร็จแล้วเหรอ ผมเผลอหลับไป ตื่นอีกทีเขตก็มาปลุกพร้อมกับยื่นข้าวกล่องให้ ยัง เอาข้าวมาให้มึงก่อนอะ กูเดินไปซื้อที่ร้านค้าก็ได้ไหม เขตจัดแจงแกะกล่องข้าวพร้อมยื่นช้อนให้ ผมอดยิ้มกับการดูแลเล็กๆน้อยๆของมันไม่ได้ คงจะดีมากถ้าผมรักษามันเอาไว้ได้นานๆ ถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวค่อยไปเดินซื้ออะไรกินเพิ่ม มันว่าพลางเปิดขวดน้ำเอาไว้ กูไม่ได้พิการเหอะ ขวดน้ำแค่นี้กูเปิดเองได้ อยากดูแล มึงอะ <laughs> ดูมันดักคอผมสิ อยากจะระเบิดตัวเอง ตายลงตรงนี้ ไหนจะมือที่มันโยกหัวผมอีก เล่นเอาผมตัวเล็กตัวน้อยลงไปเยอะเลย ชอบที่นี่ไหม ก็ดีนะ แต่กูชอบไปทะเลมากกว่า ผมตอบออกไปแบบไม่ทันคิด แต่เห็นเขตหน้าเปลี่ยนสีเล็กน้อย เหมือนมันกลัวว่าผมจะไม่แฮปปี้ที่มันพามา เฮ้ย แต่ที่นี่ก็ดี กูไม่ได้เล่นน้ำตกนานแล้ว กูชอบภูเขามากกว่าทะเลอ่ะ อ๋อ แต่ถ้ามึงชอบทะเลอ่ะ คราวหน้ากูจะพามึงไปทะเล โอเคไหม แล้วทำไมเราจะต้องเลือกวะ เราก็ไปเกาะดิ เกาะอ่ะ มีทั้งภูเขามีทั้งทะเลเลยนะ นั่นสินะ ถ้ามึงอยากไปไหนอะมึงบอกกูได้เลยนะ ถ้ามีเวลา เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน มึงเป็นอะไรเนี่ย ดูเครียดๆ เปล่า กูแค่รู้สึกว่ากูดูแลมึงได้ไม่ดีพอ ต้องแวบไปแวบมา เลิกคิดไปเลย กูตามมึงมาเอง กูเกรงใจมึงด้วยซ้ำที่ต้องคอยแวะมาดูกูอะ มึงทำกิจกรรมของมึงให้เต็มที่ ไม่ต้องห่วงกูหรอก กูก็นั่งนั่งนอนนอนฟังเสียงน้ำตกรอ สมองปลอดโปร่งดีออก พูดแบบเนี้ย กูรักตายห่าเลย รักบ้ารักบออะไรแล้วกูจะระเบิดตัวเองตายจริงๆแล้วนะ ถ้าจะพูดไปแล้วมองกูตาเยิ้มขนาดนั้นน่ะ เดี๋ยวกูไปทำกิจกรรมต่อ ช่วง4 โมงเย็นเขาปล่อยให้น้องพักผ่อนตามอัธยาศัย เดี๋ยวพาเล่นน้ำอีก โอเค ผมยิ้มกว้างอย่างไม่เก็บอาการ ผมชอบอยู่กับน้ำอยู่แล้ว ยิ่งมีเขตอยู่ด้วยก็ยิ่งชอบ แต่คราวเนี้ย คงถอดเสื้อไม่ได้แล้วมั้ง ไอ้คนเหี้ย ลายเป็นตุ๊กแกขนาดเนี้ย ผมคงจะกล้าถอดหรอก เขตลิขิตมันร้ายกว่าที่คิดเยอะเลยว่ะ